เอา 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 แล้วเกมมันเริ่มแล้วอ่ะอยู่ดีก็เด้งมาหน้านี้คืออะไรอ่ะ คุณอยู่ในทีมแล้วออกจากทีมล้มเหลวอะไร เอา อะไรวะ อะอะไรของเกมวะเนี่ยฮัลโหล คือผมกดเริ่มเกมไปแล้วนะแล้วอยู่ๆ <laughs> มันเข้าเกมไปเรียบร้อยแล้วอยู่ๆแอปมันก็กืดแล้วแบบปิ้วขึ้นมาได้เนี่ย <laughs> อะไรวะถ้าเข้าเกมมาได้นี่โดน report นะ อ๋อ เอส ยี่สิบสาม Ultra เลยนะวะเฮ้ยเออ
นี่ไงเกมที่เรารักอ่ะ
ซ้ายขวาซ้ายอืมอ่า อิลูเมียมาแล้วค่ะ
นี่เอ๋ถามจริงนะปิดตาขนาดนั้นเห็นทางไหมลูก
อิลูเมียค่ะ
อ้าวตอบไม่ตรงคำถามอีก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข้อพิมหากาพย์อิลูเมียปิดตาเดิน
เอ๋ปิดตาเดิน
อิลูเมียค่ะมันมุกตั้งแต่พศไหนแล้วก็ยังจะใช้อีกเนาะ
ก็เพราะว่ามุกนี้มันเด็ดแฟนทางบ้านแถวราชบุรีเขาชอบ
ฮะอะไรนะลาดบุรีเหรอฝากซื้อโอ่งมังกรทีนึงส่งเคอรี่มาให้ได้เปล่า
แล้วควรส่งที่ไหนเขาส่งโอ่งมังกรกันวะน่ะ
และสำหรับใครต้องการจะเติมเกมก็นี่เลยเพจพ่อมดเคลว่าเพย์สะดวกรวดเร็วปลอดภัยผู้ใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้นจิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างนะคะถูกกว่าเติมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อิลูเมียยืนยัน
การันตีโดยเอ๋
อิลูเมียเว้ย
เออนี่เอ๋เอ้ย
ติดอะไรวะ
เอ๋เอ้ยเอ๋เปิดตาก่อนพี่ลูก
เออมันติดอะไรวะเนี่ยใครมาสร้างหินไว้แถวนี้วะขอโทษทีค่ะเดี๋ยวกูอิลูเมียค่ะ
ใส่ผ้าปิดตาเป็นแฟชั่นยังไงให้ลำบากตัวเองวะน่ะ
เดี๋ยวขอรอเวลสี่ก่อนแล้วค่อยไป gank แล้วกันนะคะเพราะตอนนี้น่าจะสู้ใครเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหลิง
ยักษ์กุลีคิดแตกอยู่เนาะ
ถามจริง โอ้โหมันเวลแค่นี้มันแรงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
นั่นแหละคือความลับของผมไอเอ๋ความสามารถของคลีแต่งผมเมื่อฟาดเอ๋ความแรงจะเพิ่มขึ้นสิบเท่า
อิลูเมียค่ะ
ครับเอ๋ดึงวิญญาณ
ด้านบนใจเย็นๆนะคะอิลูเมียมาช่วยแล้วค่ะรับไปสิแกลกรับไปสิทอน
ดูดวิญญาณเออ เออโชคดีนะทอนเอ้ยกูไปละ
คนละฟากคนละฝั่งไปกันเลยแล้วอย่าบอกนะไม่ได้สักตัวเนี่ยไม่เอานะ
ละ ไอ้ชาร์จ
ถามจริง อย่างน้อยก็ได้ทอนไปหนึ่งตัววะ
Hey, digital is coming. Digital is coming. เฮ้ลำแบบดิจิตอล
ฝันถึงงานแต่งงานของเรา ฝันว่าเราจับมือด้วย
เจี๊ยกโอ้ยคลิปเตียง is activated เจี๊ยก
เลนบนคะใจเย็นๆนะอีลูเมียมาช่วยจะไปช่วยดีไหมเนี่ยมันเย็นเออ
เนี่ย เนี่ยลำแบบดิจิตอลว่าไงเจ๊ลูกเสือดิจิตอล
เออพี่พี่ฟอร์เรนคะพี่ฟอร์เรนคะใจเย็นๆค่อยๆคุยกันแหละ
ดิจิตอลดิจิตอล ดิจิตอลเนี่ยลำโหดเหมือนโกดเอ๋ดิจิตอลตอนนี้ป๊อปดิจิตอลเนี่ย
เออคิริโตะคุงถ้ามาถึงบนแล้วก็ฝากกันป้อมบนหน่อยนะอย่าปล่อยให้แตกอะ
เชื่อใจคิริโตะคนนี้ได้ต่อให้ศัตรูจะอยู่สี่ห้าคนผมก็ไม่กลัวผมแค่ถอยไปตั้งหลักตีป้อมกูเลยเพื่อน
ฮะอ้าว
ดีทุกคนรอก่อนนะอีกสองวิจะเกิดแล้วเกิดแล้วจะผ่าให้ทันทีเลยแล้วค่อยบวกนะอันเลนเอาแล้วนะผ่าแล้วจ้า
โอ้พาสวยโอ้ยเร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีกจับไปเซมสา อ้าว
มาเงยเปิดตัวสดิบดีมองมาอีกที่แห้งไปซะแล้วดูศพมันนี่
ก๊อกก๊อกมีใครอยู่ได้พู
ดิจิตอล
อยู่เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
สุดยอดเปิดได้สวยมากเลยเอ๋
อิลูเมียค่ะไม่ได้เปิดสวยอย่างเดียวเปิดหน้ามึงก็ได้ค่ะเอ้ยเจ้ากรรมนายเวรกูมาอีกแล้วไปก่อนเลย
เจี๊ยบ โอ้ย เจอกันน้องสาวพี่จะเลินน้องที่ท่าน้ำทุกวันทุกวันรอให้น้องมาหาพี่
และใครจะไปหาคุณมึงคะคุณลิงลพบุรีฟาดแต่ละทีโอ้โหจะแตก
เจี๊ยบ ไม่มีใครอยู่ในภูมินี้นะ
มันอยู่ในพุ่มนี้แหละ
เออ
มีปะวะ
ไม่คลิกจากอายุนะโอ้โหเช็คภูมิสักทีกูเกือบตาย
อิลูเมียไม่น่าเดินเข้าไปใกล้มันเลยอะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกเอเสน่ห์ของพี่นั่นใครๆก็อยากเข้าหาพี่ทั้งนั้นเลยคิดแต่งพี่มันแพรวพราวสาวๆเห็นโอ้ยพี่ลิงคะคิดแต่งของพี่ทำให้หนูใจละลาย
อิลูเมียค่ะใจตัวไม่ได้ละลายแต่ร่างตัวละลายไปแล้วค่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรพี่ลิงใจดีส่งกลับบอแถมฟรีสกอร์ตาย
รอเกิดก่อนนะลิงรอเกิดก่อนนะเกิดมาแม่จะผ่าให้ยับเลย ลาไปลิง อ้าว
แล้วอิกกี้เกี่ยวอะไร
แล้วคือลูกเกมตอนนี้มันจะแย่ไปไหนเนี่ยเขาได้ทั้งดังได้ทั้งมังกรได้ทุกอย่างเลยมีทั้งแกล็กมีทุกคนเลย
ดึงวิญญาณ
เจี๊ยบ
โอ้โหที่สำคัญมันมาอีกแล้วไอ้ลิง
ลบุรี is coming ลบุรี is coming คลีแต่งกันอยู่นะโอ้ว่าไงน้องเอ๋คลีแต่งพี่มันแล้วใจไหมจ๊ะ
เออคุณพี่ฝั่งนู้นคะคือมันจะสามทางแล้วคุณพี่เบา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 
ดึงวิญญาณ
จุ๊บเมง้
โอ ยเบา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 ค่ะจะตายแล้วค่ะโอ้โห
ชาร์จ
อะไรเยอะแยะวะน่ะ
เอ๋จ้าอยู่ไหนเอ
ขอขอขอ่เติมเลือดแป๊บหนึ่งนะคะโอ้โหสู้ชีวิตโอ้โหอีลิงอีกแล้ว
ย เอ๋จ้าพี่ลิงมาหาแล้วเออ
นี่ไง รับไป เฮ้ยสะใจแล้วโว้ย
โอ้ยเอ๋ใจร้ายกับคุณชายคลีแต่ง
โอ้ยก็บอกแล้วไงว่าหนูชื่ออีลูล่า เออแล้วสุดท้ายก็แพ้แบบ ไอ้ลิงมึงนะมึง
โอ้ยไม่ต้องชมพี่หรอกหนูเอ๋
อิลูเมียค่ะและที่สำคัญกูด่าค่ะเริ่มต้นเกมใหม่มาปุ๊บคืออะไรกันตรงกลางคะเนี่ย
นี่ ไปนู่น
คือจะบวกกันไม่พักเลยว่างั้นเถอะผ่าค่ะ
อ้าว
ยำกระหม่อมอ้าวโอ้ไม่นะ
เรียบร้อยบ๊ายบายเซเนียลคุง
โอ้ไม่นะเพื่อนฉันหายไปไหนหมดเนี่ยยิงไม่โดนหรอก
หากพวกคุณพี่เข้าใจผิดนะคะเพิ่งจะสามนาทีค่ะตีกันยับเลยไม่ใช่หน้าห้านหมอลำนะคะโอ้โหลำกันไม่หยุดเลย
ลำโป้งแดง โป้งแดงโป้งแดง โป้งแดงเฮ้ อย่า
ยิงธรรมดาได้คิวหยาดได้ไงวะเนี่ยแล้วจะไปไหนละบ้าโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวคิดดีๆขอผ่านดี
เยี่ยมกับหมอ
เอ๋จ๋า
กว่าค่ะโอ้ย จะเยอะไปไหนเนี่ยคุณพี่
เอ๋ จะไปไหนล่ะเอ๋เอ๋
คุณพี่เซเนียลคะเองต้นเกมเล่นกวยซะเยอะเดี๋ยวนะคะคุณพี่เซเนียลคะเอออันนี้ก็เพิ่งสามนาทีก็ต้นเกมนะคะแล้วที่สำคัญกูชื่ออิลูเมียค่ะ
ครับเอ๋
แล้วที่สำคัญคือคุณพี่โรมเทนก็สีบองเทงไปซะแล้วกลายเป็นหน้าที่ของอิลูเมียต้องมาคอยดูแลเอลสูเนี่ย
ขอบคุณมากเลยเอ๋
ให้เรียกอีกที
อิลูเมียสุดสวยครับ
โอเคค่ะเอลสูสุดน่ารักไปหยาดไปชิว
ยะ เยอะ
ขอบคุณมากนะครับคุณเอ๋
อ้าวเอลสูเล่นลิ้นกูแล้วไอ้สัตว์จับเบ้ย
เอ๋นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
อุ้ย ไอ้ไปแล้วยิงไม่โดนหรอก เดี๋ยวคือเพิ่งไปเป็นพี่เลี้ยงเอลสูมาบวกกันอีกแล้วเหรอโอ้โหชีวิตติดบวกหรือไงเนี่ย
ยายโอ้ จ้าเออ เออ เออ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
นี่ไง
คิดว่าอยู่ในแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรตุ้มตามตุ้มต ไปหมดเลยเนี่ย
เอ๋ครับมาช่วยล่างหน่อย
อิลูเมียโว้ย
หมอแม่อิลูเมียครับมาช่วยล่างหน่อย
โอเคค่ะเอลสุเดี๋ยวไป
<laughs> ไม่เคยจำเลยเว้ย
มาแล้วค่ะแต่เดี๋ยวเยอะเกินไปไม่ได้ผ่าน้ำร่องไปเลยอุ้ยเสเนียวตามเอลสุเหรอ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยเอ๋
เอ๊ะ
ไอ้ดีเล่นลิ้นช่างมันไวโอจ้าไวโอจ้า
วาร์ปกลับบ้าน วะเฮ้อ เดี๋ยว
ดีไง
ย่า
เรียบร้อย
นี่เดี๋ยวก่อนนะเอ๋ทำไมไม่มาช่วยเอลซูอะ
แหมกลับกรอกลิ้นเนี่ยเดี๋ยวไอลูเมียเดี๋ยวอีเอไม่ต้องมาพูดแล้วที่สำคัญฉันเกลียดพวกหายตัวค่ะ
เฮ้ยว่าไงน้องเอ๋สนใจไปโดนขี้แต่งของพี่หรือเปล่า
โอ้โหก็คือเพิ่งเจ็ดนาทีก็หาเรื่องบวกกันให้ยับเลยว่างั้นเถอะเอล
ย่ายิง
เออ
สูเอาตัวรอดเองนะ
มาแล้วป้องเองโอ๊ย
เออ
โอ๊ย
เดี๋ยว
ป้องเอง
ไปเอาเอลสูไปเอาเอลสูได้โปรด
โอเคได้นี่ไง
ปล่อยปล่อยฉันไป
โอ้ยย่า
ไปเอาเอลสูแล้วโอ๊ยน้ำลายไหลลงคอ
คิดดูนะครับคุณผู้ชมภาคจนน้ำลายไหลลงคอได้แบบนี้กดไลค์ครับเพื่อเป็นกำลังใจ
ก็คือป้อมบนจะแตกแล้วค่ะเพื่อนขามาช่วยกันกันหน่อยอ้าวเฮ้ยเอลสุโอ้ยเกิดเร็วนะเราอะผ่า
จำไว้นะอีเอ ยิง
เปรี้ยวไว้ในสายน้ำ
ก่อนเลยก็นำร่องไปก่อนสวยนักร้อนนั่นแหละตัวสุดท้ายเสียเดียวนั่นแหละสวย
เปรี้ยวไว้ในสายน้ำเปรี้ยวไว้ในสายน้ำเปรี้ยวไว้ในสายน้ำจะไปหยุดเพียงจุดนี้ปั๊บเปรี้ยวไว้ในสายน้ำอีกคำมันจะไปในน้องสาวน้องสาวจ๋าโอ้
ปล่อยกูไป
เออ
มีแข็งเหรอน้องสาว
เออ
กูเป็นผู้ชาย
มามามาไอ้เต้าม่วงมาช่วยกันตีป้อมแล้วนั่นแหละนั่นแหละเก่งจังเลยตัวแค่นี้เดี๋ยวไวโอไวโอขา
ออกปีบ ออกปีบ ปีทำอะไรฮะ ทำอะไรคะเฮ้อ
ไวโอโอ้โหโอ้โห
เฮ้อ
ไม่เป็นไรนะเอ๋
อีลูเมียค่ะเทนมึงจะล้อกูทุกคนเลยไหมเนี่ย
อ้าวเธอไม่ได้ชื่อเอสอสมหยอยเหรอ
ไปฟังจากไหนมาเอ๋สอสมหยอยมึงไปฟังจากปากใครมาอีลูเมียแห่งเวด้าค่ะเอ๋สอสมหยอย คุณถามจริง
เออชื่อนั้นมันก็เหมาะกับเธอดีออกนะ
อิลูเมียมาเติมบนแล้วค่ะ จะหนีไปไหนละมาหลอนเซเดียวเซเดียวเล่นกูซะเยอะเจอเซเดียวถอยก่อนแล้วค่ะ
เอลสุสะกดคำว่าถอยไม่เป็นยิง
เออ เออ
ยิง
โหเอลสูเนี่ยเอาสุดเกินไปปะเนี่ย
เฮ้อก็ตามชื่อนั่นแหละเอลสุเท่ากับเอาสุด ไม่ต้องชมพี่หรอกน้องเอสอสมหยอย
เอสอสมหยอยที่หน้าเมืองค่ะอิลูเมียแห่งเวด้าครับโอ้โหเอ๋กูว่าดักว่าเอสอสมหยอยมาจากไหนอีกวะเนี่ย
เฮ้อฉันว่าชื่อนี้มันก็เข้ากับเธอดีออก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคนหยาน
จ้าเฮ้อ
หยานก็เราเอาดักมาทุกคนหมู่เฮารวมตัวกันนั่นแหละนาคอสเดี๋ยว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 ฝั่งนั้นมาเติมกันแล้วรีบเอาดิดักอะนั่นแหละสวย
โอ๊ย ไปละจ้า ไปละจ้า เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย
ผ่าแล้วนะคะ
นี่ไง
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมันโดนล็อกเอาเลยเอลสุ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยเฮ้ยนี่สวน
ยิง
นั่นแหละเอลสุโอ้โห
มองเด็ก
นี่ไง
โอ้ยเกือบไปแล้ว
จ้า
ทำได้ดีมากเลยเอสอสมหยอย
อีลูเบียแห่งเวด้าค่ะเอสอสมหย่อยที่ไหนเอปกติกูก็ไม่ชอบอยู่แล้วเอสอสมหย่อยมาอีกคันโหลอีลูเบียแห่งเวด้าได้โปรดอะคุณผู้ชมขอชอบชื่ออีลูเบียมากกว่า
เดี๋ยวมั่นใจนะว่าคุณผู้ชมชอบชื่ออิลูเมียน่ะ
ก็ต้องแน่นอนสิคะชื่ออิลูเมียมันเป็นชื่อ original ของตัวละครใน ROV อยู่แล้วอะมาตั้งชื่อเป็นองค์เป็นเอล่าสุดเอสอสมหย่อยโอ้โห
เดี๋ยวแล้วถ้าคุณผู้ชมในช่องเราอ่ะชอบชื่อเอมากกว่าอิลูเมียเธอให้อะไรอ่ะ
ก็ขอให้แพ้ไปเลยค่ะ ช็อตปล่อย dark เมื่อกี้ ดอกเดียว โดนเก็บห้าดอกเดียว จบเกมเลย โดนสวนดอกเดียว จบเกมเลย สมพรปากหรือยังอีเอซอสมหยอย
อิลูเมียค่ะ แล้วใครจะนึกว่ามันจะแพ้จริงอะ
นี่พูดอะไรไม่ระวัง
และคลิปนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและถ้าหากทุกคนสงสัยนะครับว่าพี่พี่ได้ชื่อเอมาจากไหนทำไมต้องเรียกอิลูเมียว่าเอคำตอบเลยนะครับก็คือจำได้ว่าผมเคยบอกแล้วนะแต่ก็คือจะพูดให้ฟังอีกครั้งก็คือมันจะมีโฆษณาตัวหนึ่งก็คือเป็นโฆษณาที่ว่าเอวิ่งดิเอเข้าใจไหมแล้วอิลูเมียในเกมเนี่ยมันไม่วิ่งมันเดินแล้วมันผนวกโฆษณาเอวิ่งดิเอทำไมเอไม่วิ่งอ่ะอ่ะผมก็เลยแบบเออมันเข้ากันดีก็เลยตั้งชื่ออิลูเมียว่าเอไปเลยแล้วคนชอบชอบมาก <laughs> ก็ตามนั่นแหละครับผมถ้าหากว่าคลิปนี้มีคำไม่ไม่สุภาพหรือกิริยาวาจาใดไม่เหมาะสมก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับผมจะเอาไปปรับปรุงตัวใช้ในอนาคตครับผมแต่ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับผมผมไปพักผ่อนแล้วนะครับรักทุกคนมากมายครับผมดูแลสุขภาพด้วยนะเออมั่ว